โอ้โหนี่ถามจริงเหอะเป็นอะไรกับเจเจตลินเนี่ยอ้าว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 ก็จ่ายตังมาพี่ครับ
เดี๋ยวเอาสิคะโอ้ยอย่าเพิ่งไปนะนี่ใจเย็นๆยังไงรออีกแป๊บนึงนะนิดนึงนะ
พี่ลีลาผมเหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้ลีลา
พี่คะ รอนิดนึงนะ
โอ้ย
คือ อ๋อ
โอ้โหนี่ถามจริงเหอะเป็นอะไรกับเจเจตลินเนี่ยอ้าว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 ก็จ่ายตังมา โอ้โหพี่นี่ผมตกลงกับพี่แล้วไม่ใช่เหรอผมขายพี่900นะ100เดียวไม่ขาย
อ๋อ เก้า
โอ้ย
เก้าแล้วแล้วฉี่จะแตกแล้ว
พี่เข้าห้องน้ำก็ไม่บอกผมแต่ที่แรกเราพี่ไปก่อนเลยพี่ผมรอได้
หวาน เขารอก็เถอะ ไม่ทันแล้วฉี่แตกแล้ว
โอ้ย นี่เป็นไรเนี่ย
เขาเราเป็นประชาชน ผมน่ะเป็นตำรวจ
เออ
ผิดแล้วบอกนะ ผมจะได้จับ
โอ้โหผมบอกครับผมบอกครับโอ้โห เจ็บครับเจ็บ
ไอ้นัดบ้าแกมาหลอกฉันทำไมว่าเป็นเพื่อนแก นี่ถ้าเกิดว่ามันปาดคอฉันมาทำไงอะ
โทษพี่ชมจีด้วยนะครับผมกลัวถ้าเกิดบอกพี่ไปพี่จะโวยวายจะมันหนีไปอะเด้
แล้วถ้าเกิดฉันช็อกตายขึ้นมาทำไงอะ
โอ้ โอ้ขวัญเอ้ยขวัญมา
ทางนี้ โอ้ย
คุณตำรวจครับ ผมขอกระทืบมันสักทีได้ไหม
คุณตำรวจครับอย่าให้เขากระทืบผมนะครับเป็นตำรวจอ่ะจะต้องคุ้มครองผู้ต้องหานะครับผม
ทีตอนทำอะไรไม่กลัว ส่งเป๋าตังมาเลย
เอามา
เดี๋ยว
เอา
ขอสักร้อยได้ไหมวิ่งเหนื่อยขาดทุนน่ะ
โอ้ย หน้าด้าน ไม่สำนึกบ้างเลยนี่ไงพี่ขโมยเงินคนอื่นเขาที่เขากำลังจะกลับบ้านน่ะ ถามจริงเถอะไม่สงสารบ้างเลยไง
สงสารครับ แต่ถ้าจะทำการใหญ่ใจต้องเหี้ยม
เยี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม พูดเลยไม่สำนึกอีก ไม่มีพ่อมีแม่เลยไง ถึงไม่รู้ว่าเวลาพ่อแม่เขารอลูกกลับบ้านแล้วลูกเขาไม่ได้กลับอ่ะ เขาจะรู้สึกไง
เสียใจมั้งครับ
งั้นก็เสียใจในคุกต่อแล้วกันนะ เดี๋ยวเชิญคุณมาให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
ครับ
ไป
ไม่ห่วงครับฟังผมก่อนนะครับผมไม่ผิดนะครับ
โรงพัก
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอน5 โมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน